สบายดีบ่ สบายดีบ่ทุกคน สบายดีบ่พี่น้อง สบายดีสภาพ หากมาแต่ในเมือง ไปซื้อกับข้าวกับน้ำ ผลหมากผลไม้ มาไว้ทำบุญมื้ออื่น ที่เก่าที่เดิมพี่น้อง มาเสียหญ้าออกจากดอกไม้ หลังจากที่ลงคลิปไปเมื่อวานนี้เนาะ เกี่ยวกับเรื่องที่แบบว่า บ่อยากสุงสิง บ่อยากวุ่นวายกับไผ บ่มักสังคมจอมปลอม <coughs> ก็มีพี่ๆหลายคนเข้ามาคอมเมนต์เนาะว่า คิดคือกันกับเฮา เฮาคิดว่าสิมีแต่เฮาคิดคนเดียวเนาะ หลายคนน่ะอาจสิมองว่าเฮานะ มันรวยแล้วมันหยิ่ง มันมีแล้วมันหยิ่ง อยากบอกว่าตั้งแต่บ่ทันมีหยังก็เป็นคนแนวนี้แหละ เฮาบ่มักสุงสิงกับไผ บ่มักไปโอ้ไปลม พอเข้าไปในสังคม กลุ่มคนหลายๆ รู้จักมากคนมันก็สิมากเรื่อง เฮาบ่มักที่แบบว่า เข้าไปอยู่กับกลุ่มคนที่บ่มีความจริงใจหั้นเดะ บ่มัก บ่าวบอย แล้วทุกวันนี้มีคนจริงใจกับบ่าวบอยไหม ไม่ นอกจากครอบครัวตัวเองแล้วไม่มี ไม่มีเลย ก็คือหลายคนที่คอมเมนต์หั้นแหละว่า การที่หลายๆคนเข้ามาหาเฮาก็คือเขาหวังผลประโยชน์ทางนั้นนั่นล่ะเนาะ กับเรื่องที่ว่าโดนนินทาน่ะนะพี่น้อง ปกติ สิทุกข์สิมีสิจน เขาก็นินทาอยู่ดี แต่สำหรับคนที่นินทาเฮาน่ะเนาะ <coughs> พวกที่เอาเฮาไปนินทาว่าร้าย ก็คือพวกที่ได้ดิบได้ดี ได้อยู่ได้กินญ้อนเฮาหั้นแหล้วเนาะ ก็คือพวกที่เข้ามาในนี่แหละ พอมันออกไปแล้วมันก็เอาเฮาไปนินทา พวกที่บ่เคยได้ญ้อนเฮานะ เขาบ่ค่อยสินินทาเฮาดอก สำหรับคนที่บ่ได้ญ้อนเฮาหั้นนะ เขาบ่นินทาเฮาดอก ส่วนมากก็มีแต่พวกที่เฮาได้ญ้อนนี่แหละ เฮาได้ญ้อนเขา เออ เขาได้ญ้อนเฮา มันก็เอาเฮาไปนินทา มันสิเป็นจั่งซี้แหละ โลกมนุษย์ มีแค่นี้แหละ เสียหญ้าสิปลูกผักเลยบ่หือ ปลูกผักก็ได้เด้นี่ แต่ว่าบ่ได้ดอก บ่ได้อ้อมฮั้ว เดี๋ยวสัตว์เลี้ยงมันสิมาลุย เรื่องนินทานี่ อย่าว่าหยังแต่เฮาเนาะ นับประสาหยัง นับประสาหยังเฮา ขนาดพระอยู่ในวัดก็ยังโดนนินทาเนาะพี่น้อง <laughs> อีหลี ก็มีหลายคนที่คิดคือเฮาเนาะ บางคนก็สิมองว่าเฮานี่หยิ่ง พอมีแล้วก็หยิ่ง ซั้นจั่งซี้ บ่เข้าสังคม ที่จริงก็บ่เข้าสังคมตั้งแต่ใหญ่ขึ้นมาแล้ว บ่เคยว่าสิมีหมู่มีพวกหลายๆ ไปหั้นไปนี่สิมีหมู่มีพวก สิมีเสี่ยว สิมีเสี่ยว สังเกตเบิ่งแม้ <coughs> สังเกตเบิ่ง เฮานะ เป็นคนที่บ่มีเสี่ยว สิบ่มีเอื้อยฮัก สิบ่มีพ่อฮัก สิบ่มีแม่ฮัก คือคนอื่น คนอื่นเขาสิมีแบบ เอื้อยฮัก พ่อฮัก แม่ฮัก เสี่ยวฮัก หลายๆ แต่สำหรับบ่าวบอยไม่ เพราะว่าหยัง ทุกอย่างมันไม่มีความแน่นอนเดะ มันบ่มีความจีรังยั่งยืน อยู่จั่งซี้แหละเราก็ดาย เราบ่มักสังคม สังคมจอมปลอม บ่มีความจริงใจ บ่มีความจริงใจดอก อันว่าฮักฮักนะ บัดยามเราสิตายน่ะมันบ่ได้แล่นมาหาดอก บัดยามเราสิตายน่ะมันบ่มีไผเบิ่งดอก แม่นบ่ ยามเราสิตายเรายังไปหาหมอเอง จริงบ่ล่ะ โอ๊ย เว้าแล้วมันถูกเบิดนะ บ่อยากเว้า บ่มีไผดอก อยู่จั่งซี้แหละ บ่สนใจ ที่จริงน่ะ ที่จริงตัวเราเองก็สามารถแบบอัปเกรดตัวเองขึ้นมาได้แบบ ถ้าอยากอยู่ในสังคมที่ไฮโซแบบ ทำตัวแบบสนิทกับผู้นั้นผู้นี้ ก็สามารถเฮ็ดได้พี่น้อง แต่ว่าเราบ่ทำ เพราะว่าเราบ่มัก เราบ่มักสิแบบว่าไปปั้นหน้าแบบยิ้มใส่กันหั้นนะ สวมหน้ากากใส่กัน ไม่เอาสังคม The Mask ไม่ชอบ อยู่เงียบดีแล้ว อยู่เงียบดีแล้ว <coughs> บ่มักแบบว่าสิไปนั่งแบบสังสรรค์กัน สังสรรค์กันแบบใด สังสรรค์กันแล้ว แล้วมาหารกันแบบนี้บ่ แบบหารกันเด้อ ออกช่วยกัน บ่มัก คันมีกูจ่ายเอง จบ บ่มักคำว่าหาร ตรงตรงซะ บ่มักคำว่าหาร คล้ายคล้ายแบบว่า คือเราไปซอมรอมกินนี่นะ เคยเจอมาได้แบบนี้นะ เราเคยเจอมาแล้ว ไปนั่งนำกันแล้วแบบหารกันเด้อแบบนี้นะ บ่มักว่ะ คันบ่มีก็กูจ่ายเองโลดนะ จบ บ่มักซ้อมล้อมปอมปีก <coughs> เอาตรงกว่าหั้นบ่ บ่มักสังคมขี้เมา พี่น้องเอ้ย เราบ่มักสังคมขี้เมา มันเสียเวลา เอาง่ายๆ เอาตรงๆ คือไม่ชอบสังคมขี้เมา เมาแล้วก็ความเว้าหลาย ความเว้าหลายบ่มีประโยชน์ เราบ่มักในสิ่งที่แบบว่ามันไร้สาระหั้นนะ อยากอยู่เงียบๆ ความฝันของเราน่ะก็คือ ความฝันสุดท้ายนะ บ่มีหยังดอก อยากอยู่กับธรรมชาติ อยากอยู่กับฮั้วกับสวน อยากเฮ็ดการเกษตร ปลูกนั่นปลูกนี่ แล้วก็อยู่กับไร่กับสวน อยู่กับฮั้วกับสวน สบายสบาย เงียบๆ บ่ต้องสุงสิงกับไผ มีกินแล้วก็กิน บัดไปเที่ยวแล้วก็ไปกับครอบครัวก็พอ หากน้อยคนเด้อสิคิดคือเรา ส่วนมากเขาเจ้าก็มักสังคมเนาะ คือทุกมื้อนี่แหละ สังคมน่ะมันอยู่ได้ สังคมทุกมื้อนี้นะ มันอยู่ด้วยความตอแหล สวมหน้ากากเข้าหากัน แต่ฉันไม่นะ ไม่ชอบคือไม่ชอบ บ่มักคือบ่เข้าไปยุ่ง สังคมจอมปลอม สังคมโอ้อวด สังคมโอ้อวด <coughs> อวดกันแหละ เบื่อ แต่ว่าเรากับสาครมันก็มักแบบเดียวกันนะ บ่มักคนหลาย บางคนผัด ไปหั้นไปนี่ก็มีเสี่ยว อยู่หั้นก็มีเสี่ยว อยู่พู้นก็มีเสี่ยว อยู่นี่ก็มีเสี่ยว มันก็แล้วแต่เนาะ ในส่วนตรงนี้ แต่บ่เอา เสี่ยวนะ เอาง่ายๆ คือกูไม่ชอบแล้ว คนที่หวังผลประโยชน์จากกูนี่ ส่วนมากมันมีแต่หวังผลนะ เข้ามาหาเฮานะ เอาอีหลี หวังผลประโยชน์เบิด อยากมาเป็นเสี่ยวกูนะ ก็อยากมายืมเงินกูหั้นแหละ เอาง่ายๆ ซะ <laughs> เสียว่าเอาตรงๆ บ่ อยากเป็นเสี่ยวกูก็อยากยืมเงินกูหั้นละ ตอนแรกยืมได้แล้วก็ ก็โอเค ก็ดีกับกูอยู่ พอเทื่อที่สอง เทื่อที่สามมายืมบ่ได้ก็เริ่มซังกูแล้วบัดนี้ เห็นบ่ มันไปกันไม่ได้ทุกคน เฮ้ย สังคมทุกมื้อเนี่ย มันไปจั่งซี้โลดได้ มันขับเคลื่อนด้วยเงิน เพราะฉะนั้นแล้ว มีเงินก็อยู่คนเดียวซะ จบ บ่ต้องไปสุงสิงกับไผดอก <coughs> มากคนมากความ ถางหญ้าก่อน เอาผักมาปลูกนี่คือสิเลิศเนาะ หากย้านงัวเข้ามานำ เอาผักบั่วบ่วะ ผักบั่วมาไว้บ่ คือสิงาม แล้วก็ใส่ฝุ่นเอา เฮ้ย คือสิเลิศ